สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านสู่ติวเข้มมือใหม่ หัดทำ YouTube แชร์ประสบการณ์ตรงจากคนที่ทำช่องจริงนะคะสำหรับมือใหม่หัดทำ YouTube ทุกคนทุกท่านที่กำลังเดินทางผิดผิด อยากช่วยเพื่อน ให้เปิดสร้างรายได้จากช่อง YouTube วิธีการที่ช่วยที่ดีที่สุด มีอีกหนึ่งวิธีมานำเสนอค่ะ อยากดันคลิปเพื่อนช่วยเพื่อนต้องทำแบบนี้นะคะสำหรับช่อง YouTube ที่มียอด Subscribe หรือมีการสร้างรายได้จากช่อง YouTube แล้ว เราสามารถช่วยดันคลิปเพื่อนได้ด้วยการสร้าง Playlist ให้คลิปเพื่อนมาอยู่ในคลิปของเราในมาอยู่ในช่องของเรา แต่เราต้องมั่นใจว่าเรามีผู้คนติดตามเราชอบเราและจะดูคลิปของเพื่อนเราในช่องของเราด้วยนะคะทำได้ง่ายๆ เริ่มต้นจากช่องมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ ตอนนี้วันมีแนวทางช่วยเพื่อนๆที่ทำช่อง YouTube ถ้าช่วยแบบนี้ประโยชน์จะไปถึงเพื่อนของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เราก็เข้ามาที่หน้า สตูดิโอ ดอทยูทูบ ดอท คอม นะคะ วันจะทำเป็น เพลย์ลิสต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกแรงสนับสนุน คือตอนนี้ได้น้ำใจจากพี่ๆน้องๆที่ทำช่อง YouTube เยอะมากๆเลยค่ะ วันก็เลยจะเอามารวบรวมเพื่อเป็นการตอบแทนนะคะ สำหรับคนที่ มีของให้วันตลอดเวลาเลยค่ะทุกคน วันก็จะมาสร้างเป็น เพลย์ลิสต์ นะคะ เราเข้าไปที่ เพลย์ลิสต์ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ดูทางด้านขวามือด้านบนมีคำว่า เพลย์ลิสต์ ใหม่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ วันก็จะตั้งชื่อว่า ขอบคุณน้ำใจจากพี่น้องในช่อง YouTube ที่มีให้มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ กดเผยแพร่เป็นสาธารณะแล้วกดสร้างค่ะ ทีนี้วันจะได้ของขวัญของฝากจากพี่ๆน้องๆหลายคนมากๆเลยนะคะ ทีนี้วันก็จะเข้าไปหาคลิปคลิปนั้นนะคะ วันจำได้ว่ามีใครบ้างนะคะ พี่โทมัสขุนเป็นอีกคนหนึ่งที่เขาเคยกล่าวถึงวันนะคะ เดี๋ยววันลองหาถ้าวันจำไม่ผิดว่า ว่าอยู่ในคลิปไหนนะคะ เข้าไปที่วิดีโอค่ะ วันเคยได้ยินเขากล่าวเปิดใจยูทูบเบอร์ชื่อดังบนหลังเขากว่าจะเป็นหนุ่มครั้งแรกในชีวิตกว่าจะเป็นหนุ่มโรงงาน วันไม่แน่ใจว่าคลิปไหนเลยจริงๆค่ะ เดี๋ยวถามพี่โทมัสขุน พี่โทมัสขุนถ้าจำได้ก็แท็กน้องมาอีกทีนึงนะคะเอ่อคือพี่โทมัสขุนเขาเป็นวันฝากช่องนี้ด้วยนะคะ โทมัสขุน in Italy แรงงานไทยที่ไปใช้ชีวิตอยู่ในอิตาลีค่ะ เขาเคยท้อแล้วก็วันเห็นเขาโพสต์นะคะ ในหน้าโพสต์ชุมชนว่าเขาท้อหมดกำลังใจประมาณนี้ค่ะ วันก็เลยทัก inbox ไปหาเขาว่ามาเรียนนะคะ เดี๋ยววันสอน คือวันเห็นใครท้อในการทำช่อง YouTube แล้ววัน คือวันเป็นคนรู้และก็แนะนำได้ ก็เลยดึงพี่โทมัสขุนมาเข้าห้องเรียนค่ะ ทีนี้วัน เดี๋ยวนะคะ ลองหาดูก่อน อยาก อยาก อยากเอาคลิปนี้มาวางไว้เป็นคลิปแรก แต่วันน่ะลืมค่ะว่าพี่เขากล่าวถึงตรงไหน เพราะว่าพี่เขาไม่ได้ใส่ชื่อตรง ตรงชื่อคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวต้องให้พี่เขาใส่ชื่อตรงชื่อคลิป ที่จำได้นะคะ อีกช่องหนึ่งก็คือช่องบ่าวภูไทยห้วยสารค่ะ ที่วันฝากน้องเขาไปทำบุญให้นะคะ เอาซื้อของไปบริจาคพี่น้องฝั่งประเทศลาวค่ะ เขามีคลิปที่ทำให้วันนะคะ ก็คือคลิปนี้ค่ะ วันก็จะกดเข้าไปที่จุดสามจุดนะคะ ตอนนี้วันอยู่ อ่า แล้ววันก็ใส่ลงไปในบันทึกไปยัง playlist พี่ๆน้องๆดูนะคะ พอเรากดเข้าไปที่คลิปที่เราต้องการจะสร้างเป็น playlist ของเรานะคะ อันนี้เป็นวิธีการดันเพื่อนอีกช่องทางหนึ่งค่ะ วันก็จะกดเข้ามานะคะ คำว่าบันทึกไปใน playlist ค่ะ เราก็ไปสร้าง playlist ไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กดไปค่ะ แล้วเราเลือกคำว่าขอบคุณน้ำใจจากพี่ๆน้องๆในช่องที่มอบให้มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ กดค่ะ เสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ววันไปหาช่องที่ช่องต่อไปค่ะ ช่องที่มีของของขวัญให้วันเหมือนกัน วันจะไปทวงนะคะ ช่องเกษตรมือใหม่ค่ะ เมืองสุรินทร์นะคะ นี่กำลังทำต้นกล้วยให้วันค่ะ เข้าไปดูที่ช่องน้องจักรนะคะ ฝากช่องนี้ด้วยนะคะ พี่ๆน้องๆ เสร็จแล้วไปดูไปดูคลิปไหนเนาะ เราจะไปโพสต์ไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้รู้ว่ากับบุรีรัมย์คราวหน้า เราจะได้ต้นกล้วยไปปลูกนะคะ กดเข้าไปใน playlist เราค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ช่อง อืม แอดเสรีคันทรีค่ะ ช่องนี้ก็มีของฝากให้ครูนะคะ ตอนกิ่งสะเดามันค่ะ หรือสะเดาทวายอยากได้มากๆ อยากได้มาตั้งนานแล้วนะคะ พอเห็นว่ายายศิลป์มีก็เลยขอน้องแอดให้น้องแอดทำให้เลยค่ะ เดี๋ยวจะเรากลับไปธันวาคมนี้นะคะ จะไปทวงทุกบ้านเลย แล้วก็จะเอามาปลูก เนี่ยนะคะ ตอนกิ่งสะเดาหวานให้มาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ เสร็จแล้วมันก็จะกดไปบันทึก playlist แล้วก็เลือกเข้าไปอยู่ในกลุ่ม วิธีนี้นะคะเป็นการช่วยเพื่อนได้ดีมาก ใครทำคลิปกล่าวถึงวันบ้าง ก็ให้บอกนะคะ ใส่ชื่อมาดามบ้านนาสวีเดนลงไปที่ชื่อคลิป คือถ้าทำอะไรที่เกี่ยวกับวัน ถ้าไม่เกี่ยวห้ามใส่นะคะ พี่ๆน้องๆ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีของฝากเท่านั้น พูดถึงกล่าวถึงกัน เราเรียกว่าเป็นการทำงานร่วมกันทั้งหมดค่ะ ทีนี้นะคะ ตอนนี้วันมีสาม สามคลิป สามบ้าน เราเข้าไปดูที่ช่องของเรานะคะ เมื่อผู้ชมเข้ามาที่หน้าช่องของมาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ เขาก็จะเห็นรายการที่วันใส่ไว้ แล้วเขาก็จะเห็น playlist ที่สร้าง นี่คือ playlist ที่วันสร้างและกล่าวถึงเพื่อนนะคะ ผู้ชมที่เข้ามาดูมาดามบ้านนาสวีเดน เขาก็จะมีโอกาสคลิกเข้ามาดู playlist ที่เราสร้าง ไม่ใช่ช่องวันนะคะ แต่เมื่อมีการทำงานร่วมกันหรือพูดถึงกัน ก็จะมีการเอามาใส่ไว้แบบนี้ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ แล้วก็ยินดีให้ทุกคนอ้างชื่อวันได้ แต่ต้องเกี่ยวข้องกับวันนะคะ การพูดถึงในตัวคลิปจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับมาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ รู้จักวัน ได้เรียนรู้จากวัน มีของฝากวัน หรือวันฝากของไปให้ หรือได้ไอเดียเรื่องนี้มาจากวัน ใช้ชื่อมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ เพราะว่าช่องของวัน วันคิดว่าเป็นช่องที่ใหญ่กว่าทุกคน การใส่ชื่อช่องวันลงไปในชื่อคลิปแบบนี้นะคะ จะช่วยให้กลุ่มคนในช่องมาดามบ้านนาสวีเดน มองเห็นคลิปของเรา แต่ถ้าใครที่มียอด Subscribe เกิน หนึ่งพัน ซับขึ้นไป ให้ใส่สัญลักษณ์ แอด แล้วเลือกชื่อช่องที่ YouTube Random ขึ้นมาให้แบบนี้นะคะ แอด แล้วก็พิมพ์คำว่ามาดามบ้านนา นะคะ มันจะเห็นชื่อช่องที่ YouTube Random ขึ้นมาให้ตรงนี้ค่ะ ให้คลิกจากตรงที่ YouTube เลือกให้ แล้วชื่อมาดามบ้านนาจะเป็นสีน้ำเงิน แบบนั้นเรียกว่าถูกต้อง สำหรับช่องที่มียอด Subscribe ยังไม่ถึง หนึ่งพัน Subscribe ให้ใส่แค่คำว่ามาดามบ้านนาสวีเดนแบบนี้ ที่ชื่อคลิปไม่ต้องมีแอดก็ได้ค่ะ
นี่เป็นวิธีการช่วยเพื่อนที่ถูกต้องและมีประโยชน์ที่สุดกับเพื่อนของเรานะคะ ฝากถึงช่องใหม่ที่ทำการไลฟ์สดเป็นกลุ่ม ให้เพื่อนหมุนเวียนกันไปเข้าไลฟ์สดของเราแบบนั้น เรียกว่าวิธีถีบหัวส่งเพื่อนนะคะ พี่ๆน้องๆเรียนรู้วิธีการช่วยกันและฉุดกัน เพื่อเปิดสร้างรายได้ในอนาคตนะคะ ให้เลือกใช้วิธีการที่ดีที่สุดและมีประโยชน์ที่สุดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ถึงเพื่อนๆของเราด้วยนะคะ และช่วยกันสร้าง เพลย์ลิสต์ เพื่อดันคลิปเพื่อน ถ้าเรามั่นใจว่าเรามี เอฟ ซี ที่พอจะเพื่อช่วยเพื่อนได้ ก็ใช้วิธีการนี้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ